สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ยายจื้นเพชรบ้านแพงมีโอกาส มาเล่นทางบ้านโคกขี้หนูหม่องเคยอยู่อูเคยนอนหม่องเคยได้มาตั้งแต่อยู่เสียงอีสานมาทางประตูเขาคือเป็นจั่งซี้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งคือมั่วแท้อืม
ประตูปิด
จ้าโอ้ยอย่าฟ้าวปิดเลยถอหัวก็มาก็ได้แต่สิปิดลัดหลายเอาไฟไว้ที่คือมืดแท้อืมบุ้ย
มาพ่อกินข้าว
ได้หยังกินแลง
ส้มคือกันล่ะกับเมี่ยง
นี่ก็คือกัน นี่ก็ส้มคือกัน นี่นี่ส้มคือกัน
ก็ได้กินส้ม
ฮะ
บ่แบ่งเลยติ
กินบ่ได้คันกิน
ผู้เดียว
คันกินหวานบ่ได้
กินผู้เดียวกะยาเด้อแบ่งแน่ส้ม
มันเป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยัง
มันสิเป็นซาง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาแบ่ง ไปรอเบิ่งกันลูกๆเต้าๆอยู่จังไหนกินจังไหนอืมนี่รถชุดพี่น้องรถมันเพิ่นเอาลงเบิดแล้วป๊าดบ่แม่นเข้าเจ้าปลูกเห็ดเด้อนี่เด้อเป็นซุ่มเป็นซุ่มซุ่มไผซุ่มมันมาเบิ่งทางพี่เห็นแต่เกิบซองเบิ่งก่อนแม่นผู้ใดอยู่นี่ โดย
ดีค่ะ มากินข้าวยืดๆตำส้มค่ะ
<laughs> จ้าได้หยังกิน เออบางนึงเพิ่นก็เอิ้นกินส้มอยู่ อันนี้ก็ตามส้มพ่อส้มสองพ่อส้มสองอันแล้ว
แม่นค่ะแซ่บ โอ้ยแซ่บเลยค่ะซิมเบิงของยายเจี๊ยบ
พ่อ จ้าจ้าเอาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แกงโตกันจ้า
จ้าสิบซองมึงอีกก่อนอยู่ไสน้อทางเขาคือจังมืดมืดได้ยินแต่เสียงแว่วแววสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ว้ายหมองอยู่หมองเศร้าคือเป็นตะอุ่นหนาฟ้าข้างเป็นแต่บ่มีหมอกลงหัว
อุ่นจนฮ้อนพุ่นแหละ
<laughs> กำลังแต่งหน้าแต่งตา กินข้าวแลงละบ่
กินแล้วครับ กินแล้ว กินแล้ว
เออได้ยังกินแลง
แกงเส้นใส่ไก่
เออ
อีกอันหนึงก็คือแกงไก่ใส่เส้น
กินสองอย่าง
สองอย่าง
ผู้นึงกินแกงเส้นใส่ไก่ผู้นึงกินแกงไก่ใส่เส้น
แมน
เอาเอานี่ก็สินี่ก็ได้ส้มมานี่ก็ว่าสิไปกิน
แต่ไม่ได้ใส่อัน
ออกไปทางนอกพอดีพ่อบอสเพิ่นว่าเอาส้มไปกินแน่ว่าซั่น
ที่
เอาเอาตามสบาย
อ่าอ่าอ่า
อืมเป็นจังไดฟังถ้าพี่กินข้าวแลงข้าวง่ายแล้วบ่ <laughs> นั่งหลับแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้าถามข่าวถามข้าวกินข้าวแลงแกงฮ้อนแล้วจ้า
มาได้กินดอก อยากกินอัน
ยังบ่ทันได้กิน
แนวอยู่ในแขนนั่นล่ะ
เอาแม่เอาแม่เอาแม่ดึงเอาแม่ ดึงเอา
อหย่างก่อนแหนม
แหนมแหนมแหนม
เอาหนูว่าขายคือกันแหนม
ฮะเออก็ลองกินเบิ้งลองกินเบิ้ง
หนูว่าขายคือกัน ดึงกันไหนละพอโอ้ขอบคุณค่ะเอาตอนเดียวขอบคุณค่ะ
ดึงเอาดึงเอาจ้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 าว่าเอาไว้ตีนี่
เอาบอ
คุณแม่ เอาไว้จักอันเพื่อจะกินกับเขา
โอ้ไม่เป็นไรค่ะบ่บ่เป็นหยังจ้ะ
จ้าจ้าจ้าอ่าขอบคุณขอบคุณมาทางพี่ไม่ใช่เตือนยางเขามาว่ามันเขาเจ้าเฮ็ดซุ่มอีหยังเอาหลับแล้วอือนั่นแหละเมื่อยเด้เพิ่นก็พักผ่อนอ่ะบ่ได้ว่ากันปาด พวงมาลัยเขาเจ้า เออ เพิ่นเตรียมพร้อมไว้ทางห้อยมื้อแลงโอ้ยดีอกดีใจน้ำพี่น้ำน้องน้ำลูกน้ำหลาน หมองนี้ก็มืดบ่กล้าเข้าไปดอกเนาะเพิ่นเขียนไว้ว่าแม่พรว่าซั่น แม่พรอภิริดีคือสิแม่นท่านได้มาวะ เตรียมพร้อมไว้หมองนี้ก็บ่ทันได้มาบ่ เออละน้อยเออกาฬสินธุ์เอาเอา จังใดเนาะ ฟังทางพี่ อืมพุ่นโอ้ย บ่อยู่ดอกพี่น้องอืมเห็นแต่หมองเพิ่นไปหาอาบน้ำอาบท่าไปกินข้าวกินปลา
นอนเล่นโทรศัพท์
สวัสดีจ้า
จืดสวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดีจ้าพากันกินข้าวไป
ยายเอ้ยมากินแน่แหนม
ยายมีคน มีคนเอิ้นเจ้าแม่
<laughs> อีกแล้ว
มีคนเอิ้นเจ้า
เห็นหน้ากันมิแต่ว่าเว้าใส่ฟังไว้คนเอิ้น
นั่นแม่ นั่นแม่ยกขางกันของน้ำเขาเอิ้นว่าเอิ้น
ว่าว่าจังได๋
ยาง ยางมาวางสิละ
เออว่า
จื้นจื้นจื้นพะนะ
<laughs> จะจะไปนี่ตื้นติ
บ่
ว่าว่าไหน
จื้นจื้นจื้นขอแล้ว
<laughs>
มีจื้นอยู่นี่แท้พะนะ
เออ
ขอเรียกเคาะประตู
เออ
ขอไปขอมากแล้วว่าอย่าอาบโดนไหลจื้นมันนักแสดงว่าเจ้าอยู่ในห้องน้ำแม่นบ่
เออ บ่บ่บ่ไอ้มันจืนน่ะมันตั้งหลังมันจืนมันไปยากมายากมันเปียกมันมันบ่เป็นแต่ยากน่ะมันจืนน่ะ
ไม่ยังยกศอก
กินบ่กินบ่
สมศอกตี
สมอันสมแหนมสมแหนมเอาเอาดึงเอาดึงเอา
เอากินข้าวแล้วขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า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 
ขันยาสิยางไปเลยน้ำดอก
จ้าจ้าเอาเอาเอา แบ่งกันกินตัวย่างมาเพิ่นเอามาห่อแช่แขนให้
พี่
อืม
สองอันเด้อ
เอาเลยเอาเลย น่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ก็จะกินกับข้าวกินกับข้าวกินกับข้าว อืม
ขอบคุณแหนมจากยายจื้นนะคะกำลังไล่สดพอดี
อืม จ้า อืม จ้า
ไปพี่น้องบางหน้าเนี่ย
อืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยายจื้นเพชรบ้านแพง
สวัสดีค่ะ จ้าขอขอบคุณแหนมจากยายจื้นนะคะไม่อยากกินกับข้าวเหนียว
<laughs> จ้า เออได้มากก็แบ่งกันกินตัวพี่น้อง
จ้า
จ้าจ้าจ้า เออกินข้าว
ได้ยังหอยศอกเนี่ย
กินอันแหนมแหนมเป็นจังไดน่ะ เอาเอาเอาไว้ถ้ากินน้ำแน่นี่พูละอันสองอันเนี่ย
เอาแล้วยาได้แถวเอาไปกินได้เท่านั้น
เอาเอาเอาแบ่งไว้ให้เพื่อนไว้ถ้ากินเด้
ขวาความหน้านึง
เออเอาเอา
โอ้ยจะเป็นยากเนาะ
ว่ายากดอกแนวอยุ่นน่ะกินสิมายากจังได
กันเออแล้ว
เออพูละอันสองอันไปนั่นเจ้าเพิ่นหอยใส่ศอกให้เอาบ่ทั้งอัน
เอาตา
เอาตัวเอาเอา
เสียสิทธิ์ญาติเสียสิทธิ์
อืมเอาเอา
ไปแต่กินตอนเลิกๆเลย
กองเขาขึ้นไปเลยเด้อเจ้า
เอาบ่ได้เอาได้
ดึงเลยเออ
ดึงตัวมันได้ตัวจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ว่าส่วนส่วนส่วนนั่นจะความสิได้กินบ่ล่ะ
ยังมีอยู่อันนึงอยู่อันนี้เพิ่นบอกว่าไปถามพี่ถามน้องผู้ใดสิเอากับผู้ละอันสองอันแจกเพิ่นไปว่าซั่นเออ
บ่
พี่ทำ
มาทั้งพี่แล้วเอาเอา
เอาอันหนึง
เอามาแจกเอามาแจกกินผู้ละอัน
ให้พี่ให้น้องน้ำ
เออ จ้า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 
อ่าขอบคุณหลาย
อันยายพวง นอนอยู่สองมือน่ะคือนั่นยิ้มแท้เดินเป็นจังไดกว่า
โอ้ย
เอาเนี่ยเอาน้ำแน่เพิ่นว่าเอาไปแจกพี่แจกน้อง
ขับรถเมีย
อืมแหนมแหนมแหนมมันจะกินตอนดึก
บ่แม่นแหนมสุแล้วสิมาให้หมูกิน
บ่ล่ะไม่ไม่อยู่เพิ่นให้มานั่น อืม สู้จังไดคันสู้มันก็สู้มันก็เน่า
มองขี่แรงบ่มีเนี่ยบ่เนี่ยพี่รอปลาพักขี่เล็กกันเนี่ยปนกันนี่
คนหน้าตาดีเป็นนี่เลยจ้าของผู้ว่าแจก
เออคนป่านนี้เสียวของบ่ดีมันแจกไอ้ของแซ่บของนัวของแล้วคาบตัวเนี่ย
ย่านนั้นบ่แม่นสมไดเอทบ่เนาะย่านถ้าข่อยบ่จ้อย
เออ สมไดสมไดเอ็ดอุ้ยรอเบิ่งอีกพี่น้องยังเหลืออีกอยู่ ส่วนใดส่วนใด ส่วนทั้งไผ ยังเปลี่ยนไม่ลายพี่น้องบ่ทันได้มาอยู่เออโอ้ยหลายซุ่มหลายหม่องหลายบอนจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินข้าวแลงแกงห่อนไป
กินแล้วครับ
กินข้าวแลงแกงห่อนไปกิน
อันฮ้อนบ่ฮ้อนปานนระแกงนั่นมันหยังนั่น
เหลือสองอันพอดีพวกละอันแหนมแหนมแหนม
คือเป็น
เออ
เนี่ยยังคือสมตอนเนี่ย
ไว้แหนมหมูแหมเพิ่นว่าอันบ่อันเพิ่นว่าอันไปเยี่ยมยามถามข่าวแต่ละซุ่มแต่ละซุ่มเอาให้เพิ่นกินผู้ละอันสองอันเด้อแล้วแต่เพิ่นสิเอาบ่เอาว่าซั่น
เออบ่เอาดอกสันไปเอา
ก็เลยถือมาเหลือสองอันเอาให้เราต้องเอาบ่กินบ่ได้
คือบังคับแท้
ไม่เพิ่นบังคับมาต้องให้มันเบิดทุกคน
เอาคือบ้านแล้วแต่เพิ่นสิเอาบ่เอาเนาะบ่เอาเอาขึ้นไปเฮ้ยเอาเอาให้เพิ่นซะ
เอาไว้แน่ๆเพิ่นให้เราสิว่าจังได๋ไม่ยังกินก็ได้คือกัน
มาแจกฟรีบ่
แจกฟรีเพิ่นว่า
โอ้เออเออเอาอยู่สัน
อู้ยายมันจะบุญพวกมึงไง
เอาอยู่แจกฟรีเอา
<laughs> เอาอยู่ก็สุกไว้สิฮะหมายความว่าไงพระเอกวัดฮะเอาอยู่ก็สุกไว้สิ
เอาอยู่
<laughs>
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะค่ะไม่ใช่เจือนมาทางพี่บ่ท่านได้มีหอดไฟพี่น้องเอ๋ยเฮ็ดจังไดบาดเนี่ยเอาสิได้หาฟืนหาไฟมาต่อซะแล้วพี่น้องเอ๋ยอืมอ่ะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย